ครับ โอเคเอาใหม่นะครับ ผมในนามประธานกลุ่มประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันนะครับ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับ ความเคลื่อนไหวตลอดเวลาสองปี ที่ผ่านมาจากกลุ่มผู้ก่อการไม่สงบนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มสามขีดหรือสามนิ้วนะครับ ที่ออกมาทำร้ายย่ำยีในสถาบันพระมหากษัตริย์ และสามสถาบันหลักของชาติ สาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยมีการให้ท้ายส่งเสริม หรือใดก็ตามแต่จากองค์กรในต่างประเทศ โดยตลอดเวลาที่ผ่านมาเราสังเกตเห็นนะครับ ทางไอลอทางแอมเนสตี้ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งศาลรัฐธรรมนูญเองวินิจฉัยออกมาแล้วว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการผิดซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แต่องค์กรเหล่านี้กลับเลือกที่จะไปนำเสนอในการสร้างแคมเปญจดหมายล้านฉบับส่งไปประจานประเทศไทย จุดนี้เองทำให้และภาคีกลุ่มประสบนิกรปกป้องสถาบันรวมตัวกันตอนแรกเราจะไปที่แอมเนสตี้แต่ที่เราประเทศไทยคนไทยเคารพในกฎหมายของประเทศไทย ถ้าหากเราไปเท่ากับว่าเราฝ่าฝืนกฎหมายเสียเอง ฉะนั้นเราจึงดำเนินการในการยื่นเรื่องดังกล่าวผ่านนายกรัฐมนตรี และนายกรัฐมนตรีจะต้องกำจัดพวกองค์กรข้ามชาติที่เข้ามาแทรกเข้ามาแทรกแซงในราชอาณาจักรไทย ประเทศไทยเรามีมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่สมัยที่เรายากจนข้นแค้น แต่องค์กรต่างชาติเหล่านี้ไม่เคยเข้ามาเหลียวแลเรา วันนี้ประเทศไทยเรารุ่งเรืองแล้ว เขากลับเข้ามาหารายได้หาผลประโยชน์จากประเทศไทยของเรา มาชักจูงชี้นำประชาชนคนไทยของเรา รวมทั้งสนับสนุนกลุ่มม็อบที่ออกมาสร้างความวุ่นวายให้แก่ประเทศไทยของเรา ฉะนั้นเราจำเป็นต้องมากดดันรัฐบาล เราจำเป็นต้องกดดันนายกรัฐมนตรีของเรา เราไม่ติดการเมือง ถ้าเรายึดติดการเมืองเราจะไม่มายุ่งกับนายก แต่ด้วยความที่เราสังเกตมาร่วมสองปี นายกรัฐมนตรีของเรากลับนิ่งเฉยที่จะไม่ยอมออกมากำจัดพวกองค์กรต่างชาติเหล่านี้ ผมจึงจำเป็นต้องมากดดันนายกรัฐมนตรีอันดับแร ก หากนายกรัฐมนตรีไม่ดำเนินการขับไล่กลุ่ม เอ็น จี โอ ที่เป็นองค์กรต่างชาติทุกกลุ่ม ออกไปให้พ้นจากแผ่นดินไทย พวกเรากลุ่มพสกนิกรปกป้องสถาบัน จะดำเนินการด้วยตัวเอง วันนั้น เราจะบุกไปทุกสำนักงาน ที่เป็นองค์กร มากอบโกยผลประโยชน์มาชักจูงชี้นำเยาวชนของชาติไทย มาชักจูง ประชาชนคนไทยและมาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยของเรา ดังนั้นในการมาในวันนี้ เราจำเป็นต้องทำตามที่กฎหมายระบุเอาไว้ทุกอย่าง หากเราไปดำเนินการโดยการบุกเอ็มเนสตี้เท่ากับเราทำตัวเปรียบเสมือนกลุ่มสามกีบ ที่อยากจะไปทำร้ายใครเราก็ทำร้ายได้ แต่นี่เรายึดหลัก ในขั้นพื้นฐานของกฎหมาย เราดำเนินการในการเข้าพบนายกรัฐมนตรีโดยผ่าน คุณแดมโบ้ ฉะนั้นจุดประสงค์นี้เองที่ทำให้เราต้องมาตรงนี้แต่หากเรามาวันนี้แล้ว นายกไม่จัดการกับพวกองค์กรเหล่านี้ พวกเราจะดำเนินการขั้นต่อไป ศาลจากพสกนิกรปกป้องสถาบัน และกลุ่มประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบัน ขอฝากกิจกรรมนิดหนึ่งนะครับ